มาแล้วจ้า ช่องนี้มีแต่ความอร่อย วันนี้จะนำเสนอเมนูขนมหวานอีกแล้ว แกงบวดมันน้ำกะทิจ้า หนิงค่ะจะทำแบบนี้ค่ะ จะหั่นมันเป็นชิ้น แล้วก็ล้างทำความสะอาด เอาไปต้มกับน้ำร้อนนะคะ ใส่น้ำตาลนิดนึงเพื่อให้มันรัดตัวไม่ให้เปื่อยมากนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราก็เทเอาน้ำออกแบบนี้นะคะ แล้วก็มาตั้งหม้อใส่กะทิอีกรอบนึง ที่ทำแบบนี้เพราะว่าต้องการให้มันมันสุกก่อนที่จะมาต้มใส่กะทิค่ะ ใส่เกลือนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวครึ่งกิโลนะคะ แล้วก็จะเพิ่มน้ำตาลทรายนิดนึงเพื่อให้มีความหวานแหลมขึ้นมา แล้วเราจะเคี่ยวใส่ใบเตยก่อนนะ แล้วเราก็จะเคี่ยวกะทิ โดยเคี่ยวไปเรื่อยๆไม่ให้มันแตกมันนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่สวย ใช้ความร้อนปานกลางแล้วก็เคี่ยวจนน้ำกะทิสุกไม่ให้เป็นฟองฟอดนะคะ แบบนี้เลย รับรองว่าทุกคนจะชอบรสชาติมันหวาน เค็มนิดหน่อยอร่อยมากลองดูนะคะทุกคนง่ายๆจ้า